สวัสดีครับ หากินแบบบ้านๆนะครับพี่น้องวันนี้มาหาไต่ปลาครับพี่น้อง ไต่ปลากลางคืนล่องเมืองครับพี่น้องสิมีปลาให้เฮาแทงบ่ครับพี่น้องนี่ครับไต่ปลาด้วยสมวกครับพี่น้อง วันนี้ แทงปลากับสมวกกันครับพี่น้อง บ่มีปลาแล้วพี่น้อง ถือบ่ล่ะพี่น้อง ถือบ่พี่น้องถือบ่ ถือบ่ครับ เอาละครับพี่น้อง มาแล้วครับผมตัวแรก แม่นอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับผมเป็นปลาขาวครับ เก็บครับผม ตัวนี้ย่านบ่ถืออยู่พี่น้อง บ่ถือครับ ตัวนี้คือหน่อยเด้อพี่น้อง ถือบ่ล่ะ ถือครับพี่น้อง ปลากระแยงครับ กระแยงเอาคู่ปลาแล้วครับพี่น้อง ถือบ่ล่ะพี่น้อง ย่านบ่ถืออยู่ บ่ถืออีหลีครับพี่น้อง แต่ปลาหน่อยๆเว้ยพี่น้องตัวใหญ่คือบ่มีว่ะ ปลาบูกับตัวน้อยหน่อยพี่น้อง นะ ผมว่าผมแทง ปลา ถืกบ่ล่ะพี่น้อง ถืกบ่ บ่ถืกครับ บ่ทันครับพี่น้อง ตัวน้อยมันแทงบ่ค่อย มันหลอดตัวครับพี่น้อง ครับปลาน้อยหลายโพดครับพี่น้อง นี่ครับปลาเข็งน้อยครับพี่น้องนี่ครับเห็นบ่ นี่ครับ น้อยครับ ปลาใหญ่บ่ค่อยมีครับพี่น้อง บ่ทันครับพี่น้องโอ้ทันทันทัน ถืกครับพี่น้อง ถืกครับพี่น้อง ปลาหยังเนาะ โอ้หลุดไปแล้ว โอ้ หลุดไปเสย ตัวใหญ่อยู่ครับพี่น้อง คล้ายๆปลาตะเพียนครับพี่น้อง โอ้ผมประมาทอีกแล้วครับพี่น้อง <laughs> ผมบ่ได้จับมันไว้นำ ดิ้นหลุดไปเลย บ่อยู่อีกแล้วพี่น้อง แทงบ่ถืกว่ะพี่น้อง ขนาดไกลๆได้ว่าหั่น อยู่บ่พี่น้อง ตัวนี้สิบ่ประมาทพี่น้อง โอ้อยู่ครับพี่น้องอยู่ครับพี่น้องปลาค่อ นี่ครับผม ปลาค่อครับพี่น้อง ช่อน ตัวนี้บ่ประมาท นี่ครับผม โอ้ช่อนงามๆเลยครับ นี่ครับต้องจับน้ำพอจับมันมักดิ้นหลุดครับพี่น้อง เอาละครับ แทงปากกาลองมึงพี่น้องซีเมนต์ปะ ปากกา ถือบ่ล่ะโอ้ การอยู่พี่น้องนี่ปากกาเอาคู่ปลาได้ครับพี่น้องมานี่ จัด แทงปลาให้พี่น้องนี่ส้มน้ำกันครับวันนี้ พี่น้องผมแทง ถือยังพี่น้องผมว่าไม่ปลา นี่ครับผม ดินอยู่นี่ ปลาคักพี่น้อง ไปเดี๋ยวนะ พี่น้อง ว่าแทงถือ แทงปลาคออยู่นะพี่น้อง คอปะ ครับผม คอ นี่ครับปลาคอตัวหัน ผมเห็น รอยดุดๆๆๆผมสักใส่นี่ครับถือหาง ตัวใหญ่อยู่ครับพี่น้องนี่ใหญ่เลยตัวนี้ นี่ครับเด็ดๆเลย เจอสมวกผมคันตัวใหญ่นี่บ่พลาดครับพี่น้องส่วนใหญ่ตัวน้อยสิรอด ไปครับพี่น้องลุยต่อ เบิ่งครับพี่น้องปลาเข็งที่แท่งไหนบ่ งานบ่ได้อยู่พี่น้องโอ้ ได้พี่น้องได้เสยนี่ครับปลาเข็ง ความสิบ่ได้ <laughs> ได้เสยครับพี่น้อง เก็บก่อนครับ ปลาหน่อยหลายโพดครับพี่น้อง ปลาใหญ่บ่ค่อยมีครับพี่น้อง โอ้ยคันได้ ปลาคอรุ่นสองตัวนี่ ข้าวเดียวพ่อได้ครับพี่น้อง นั่นก็พ่อแล้วครับพี่น้องแต่ว่าเดี๋ยวไต่มาอีกก่อน สองตัวนั่นก็ได้แกงแล้วพี่น้อง ชานี่ต้องปลาหน่อยหลายผลครับพี่น้อง มันแท่งบ่ได้มันหลอดสมวก กะว่า มันกะเอาตัวใหญ่ ปลาขาวใหญ่ตัวหนึ่งผาดผมบ่ได้จับมันไว้ครับพี่น้อง ดิ้นหลุดเลย กับ ปลาหน่อยหลายพี่น้องแล่นลุดลัดลุดลัดอยู่ โดยเฉพาะปลากระแยง อ่ะพี่น้องขอเงียบๆจักหน่อยก่อน <laughs> ปลาเข็งตัวนี้สิได้บ่พี่น้องเห็นบ่ครับ ถือหม่องอยู่ได้ครับแต่มันสิอยู่บ่ ผมย่านแต่มันหลอด ขอพี่น้องอยู่ครับผม นี่ครับผมปลาเข็ง อยู่ป่ะพี่น้อง บ่อยู่ครับพี่น้อง ปลาขาว อันนี้ผมก็ว่ามันถืออยู่ครับพี่น้อง สักสัดใส่เอาละครับปลาเข็งปลาเข็งหลายหลายครับพี่น้อง ไม้นี่ปลากะสีเบิ่งยากครับพี่น้องเพราะว่าใบยูคามันหลายครับพี่น้อง ใบยูคาหลายแห่ง ตาบดีลีบไดีกินมันเลยครับพี่น้องปลา ครับพี่น้องมันบ่มีปลาใหญ่ปุ่น ปลาขาว ปลาใหญ่บ่มีครับมีแต่ปลาหน่อย ปลาคอตัวนี้คือหน่อยแต่พี่น้อยแท่งถือบ่ล่ะ ถือมองไว้ได้ครับแต่ว่าสิอยู่บ่นี่ครับผม อยู่ครับพี่น้อง การอยู่ ถือว่าแม่น <laughs> ถือว่าแม่นอยู่ครับพี่น้อง โอ้ฝีมือยังบ่ตกอยู่เด้อครับพี่น้อง <laughs> บ่ได้แท่งโดนล่ะ ส่วนใหญ่ยุ่งหลายครับพี่น้องยุ่งจอ ปีนี้ยุ่งหลายหลาย เอาพี่น้อง ถือบ่พี่น้อง รุ่นน้ำกัน ผมว่ามันถืออยู่นะครับพี่น้อง เอาละครับ น่าจะเป็นปลาขาวอีไทยนี่ครับผม มาแล้วครับ ตัวใหญ่อยู่ครับพี่น้อง เก็บ การอยู่ครับ <laughs> นี่ครับผม ขาวอีไทย พี่น้องมันอยู่ใหม่ที่แท่งเลยวะ นี่ครับพี่น้อง อยู่ในใหม่ ครับแท่งกับถือใหม่ครับพี่น้อง สลัดได้ครับสลัดลบ ปลาที่แท่งง่ายที่สุดคือปลาบูด้วยครับพี่น้องปลาบูส่วนใหญ่มันสินอนนิ่งๆเลย แต่ว่าสิเห็น มันก็ยากอยู่ครับพี่น้องแม่น เห็นตัวหนึ่งปลาบูหน่อยตัวใหญ่บ่ทันเห็นอยู่ สินอนนิ่งๆครับปลาบูนอนถ่าตะปบเหยื่อ นะครับพี่น้อง ผมว่าได้พออยู่พอกินแล้วล่ะครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งกันว่าเฮาได้ ปลายังเนี่ย นี่ครับผมบรรยากาศหนองมันก็สีหกๆนะครับกลางค่ำกลางคืนก็ หากินกันลำบากพี่น้องปลาบ่หลาย <laughs> นี่แต่ปลาหน่อยๆเอาดีนะได้ปลาตัวใหญ่มานำอยู่ครับพี่น้อง ก็ได้การอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้ สำหรับคนที่ชื่นชอบการแท่งปลาครับพี่น้อง ยังแม่นคือเก่าแล้วครับพี่น้อง <laughs> ครับผมนี่ครับผลงานเฮา โอ้ ก็ได้การอยู่ครับพี่น้อง ได้ตัวใหญ่มานำ นี่ครับ พอได้อยู่ได้กินครับ ตามแบบหากินแบบบ้านๆ ครับพี่น้อง ก็มาแทงปลาให้พี่น้องเบิ่งครับ บ่ได้แทงโดนแล้ว <laughs> เพราะว่าปีนี้ยุงหลายครับพี่น้อง จ่อสมาธิบ่ได้เลย ก็มื้อใดยุงบ่หลายผมก็พอได้มาแทงให้พี่น้องเบิ่งครับพี่น้อง ให้ลุ้นได้ชมนำกันครับ บรรยากาศการหาอยู่หากินแบบบ้านๆ อีกแบบหนึ่งครับพี่น้อง ปลาบ่ค่อยมีตัวใหญ่ครับพี่น้อง ตัวใหญ่แทงแล้วมันหลอดสมวกเบิด ตัวน้อย ดีนะเฮาพ้อตัวใหญ่อยู่ครับพี่น้อง <laughs> ถือว่าโชคดีอยู่ หมานตัวใหญ่ เดี๋ยวจั่งมื้อสิมาแทงให้พี่น้องเบิ่งใหม่ครับ มื้อนี้ก็นี่ครับผลงานในการแล้ว พอแล้วมื้อนี้ครับพี่น้อง พออยู่พอกินแล้ว ก็เดี๋ยวจั่งถ้าลุ้นคลิปต่อไปครับผม อย่าลืมนะครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้หากินแบบบ้านๆ ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับผม เป็นกำลังใจให้กัน ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ครับ จั่งบ่พลาดคลิป แล้วคลิปต่อไปก็ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งนำกันครับผม มื้อนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ